สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหนังสือที่น่าสนใจมากๆ ในวันนี้เราไปพบกับสามก๊กฉบับนักบริหารปกแข็งค่ะ ซึ่งเขียนโดยวันศุกร์ พิเศษ เจริญ วรรธนะสิน หนังสือเล่มนี้เป็นวรรณกรรมจีนที่มีชื่อเสียงในด้านการวางกลยุทธ์และการบริหารค่ะ ธีมหลักของหนังสือเล่มนี้คือการใช้กลยุทธ์ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผ่านเรื่องราวของตัวละครในสามก๊กที่เราคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่ โจโฉ หรือซุนกวน ตัวละครเหล่านี้สอนเราได้เกี่ยวกับการตัดสินใจที่มีความสำคัญในชีวิตค่ะ Admin Ploy ไม่สามารถพลาดที่จะนำหนังสือเล่มนี้มารีวิว เพราะมันมีคุณค่ามากๆ และแอดมินเชื่อว่าหลายคนจะได้รับประโยชน์จากมันค่ะ มาเริ่มกันที่ฉากก่อนที่จะมีการต่อสู้ระหว่างเล่าปี่และโจโฉนะคะ เล่าปี่นั่งอยู่ในกองทัพของเขา หัวหน้าขุนนางต่างๆกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับแผนที่จะสร้างพันธมิตรกับซุนกวน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานที่มั่นของเขา ทันใดนั้น เล่าปี่จึงตัดสินใจที่จะเรียกทุกคนมาประชุมและเสนอแผนการที่น่าสนใจในคืนนี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคน เราต้องทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเรา โดยไม่ต้องใช้กำลังนัก ในขณะที่เล่าปี่พูด ขุนนางคนหนึ่งถามขึ้นว่า ท่านคิดว่าท่านจะสามารถทำให้ซุนกวนเชื่อใจได้หรือ เล่าปี่ตอบกลับว่า แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราใช้คำแนะนำจากกลยุทธ์ในสามก๊ก เราจะสามารถทำให้เขาเห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือกันได้ ตรงจุดนี้ทำให้เกิดความตื่นเต้นค่ะ เพราะทุกคนต่างลุ้นว่าเล่าปี่จะสามารถดำเนินแผนนี้ให้สำเร็จหรือไม่ ช่วงนี้ Admin Ploy ขอเชื่อมโยงละครสั้นกับเนื้อหาของหนังสือค่ะ ในสามก๊กฉบับนักบริหาร แสดงให้เห็นว่าการสร้างพันธมิตรและความไว้วางใจระหว่างผู้คนเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นในการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เช่นเดียวกับการที่เล่าปี่ต้องค้นหาผู้ที่สามารถเชื่อถือได้ในการสร้างความสามัคคีในกองทัพ และนี่คือแนวทางที่เราเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ หากเรามาดูที่ตัวละครหลักกันบ้าง เล่าปี่เป็นบุคคลที่แสดงถึงความซื่อสัตย์และการมองการไกล ขณะที่โจโฉแสดงถึงความเด็ดขาดและการไม่กลัวที่จะทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ขุนนางที่มีพฤติกรรมและมุมมองที่แตกต่างกันทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าทุกคนมีแง่มุมของตัวเองที่นำไปสู่กลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นำเสนอได้ดีในสามก๊กค่ะ จากการที่ Admin Ploy อ่านหนังสือเล่มนี้ สิ่งที่แอดมินชอบมากที่สุดคือการถ่ายทอดกลยุทธ์ที่ทั้งน่าสนใจและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ อีกทั้งยังมีการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตใจของตัวละคร รวมถึงข้อคิดในด้านการบริหาร แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ Admin Ploy คิดว่าสามารถพัฒนาได้ก็คือเวลาที่ลงไปในรายละเอียดของตัวละครหลักๆ อาจจะมีการเยอะไปบ้าง ทำให้ข้อมูลบางข้ออาจดูเบาบางค่ะ อย่างไรก็ตาม หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครที่กำลังมองหาแนวทางในการบริหารจัดการ หรือคนที่กำลังเจอความท้าทายในธุรกิจและต้องการแรงบันดาลใจ แน่นอนค่ะว่า Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4.5 ดาวจาก 5 ดาวเลยค่ะ เพราะมันเป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยความรู้และประสบการณ์ที่มีคุณค่า สุดท้ายนี้ Admin Ploy ขอสรุปว่าสามก๊ก ฉบับนักบริหาร เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยคำสอนในด้านการบริหารและการวางกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่มีพลังค่ะ แอดมินอยากเชิญชวนทุกคนให้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะคะ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แสดงความคิดเห็นและติดตามช่องของแอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ